สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์banpakpoolvillathailand.com นะครับพามาชมร้านลับในหัวหินหรอยในหลืบนะครับพากินซาซิมิปลาไทยนะครับร้านลับของคนที่มาหัวหินทางต้องไม่พลาดเลยครับ
ครับที่จอดรถ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถของร้านนะครับ ถ้าเต็มเนี่ยขนาดเรามาผมมา6 โมงนะครับ เต็มแล้วยังต้องจอดเดินเข้ามาตั้งลึกครับเนี่ยครับ จะมีป้ายอยู่หรอยในหลืบนะครับ หรอยในหลืบผมอ่านไม่ถูก นะครับ เราจะถึงแล้วนะครับ นี่ครับ มันอยู่ในหลืบจริง ๆ ครับ ร้านเนี้ยครับถ้าไม่จองไม่ได้กินนะครับ นี่ตอนนี้เรามาเนี่ยครับด้านนอกมีข้างบนเนี่ยในบ้านมีโต๊ะจองแล้ว ตรงนี้ก็คือรอ walk in แต่ต้องเช็คก่อนนะครับ ถ้าต้องโทรถามก่อนดีกว่าเพราะที่จอดรถก็หายากโต๊ะก็มีจำนวนจำกัดครับ อันนี้มาถึงแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศร้านมีสองชั้น นี่ครับ ครัวอยู่ด้านนี้เลยครับ นี่ครัว นะครับ อันนี้เราได้โต๊ะชั้น2ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศ นะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูครับ เมนู
เธอสั่งอะไรไปแล้วมั้ง เนี่ย ที่สั่งอะไรไปอะ
นี่เมนูครับ
แล้วก็
เปิดให้ดูทุกหน้าเลย ที่บอกเขาแนะนำตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกปลาดิบทะเลไทย
แกงเหลืองดีแจ่ม
นะครับ แล้วก็มีอาหารใต้นะครับ จะมีอาหารใต้ด้วย ครับ ครับ อันนี้นะครับ
แก้วเพิ่มใบ
นะครับ ที่นี่มาต้องจองนะแต่บรรยากาศเรานั่งชั้น2มันจะเห็นวิวแบบ ทางรถไฟอะครับ เนี่ยครับ นี่ครับอันนี้ต้องคลุกก่อน ใส่วาซาบิคลุกกับไข่ดิบนะครับ เป็นปลากระพงแดงนะครับทำซอส
หมักด้วยซอสนะคะ
แบบสไตล์ญี่ปุ่น ส่วนนี้เป็นซาซิมิ ปลาไทยมีปลากระพงแดงมีปลาหมึกแล้วก็ อันนี้อะไรนะลืมละ หอยเห็ดเหรอ
หอย
หอยเชลล์หอยเฮ้ยหรือนะดู
เชลล์
อ๋อหอยเป๋าฮื้อ
เป่าฮื้อ
อ๋อมาครับ มาแล้วครับ มันปูระโนดใบเหลียงนะครับบัดเหลียงผัดไข่แต่ที่นี่เขาแปลกเป็นไข่ดาว แล้วก็อันนี้ปลาหมึกครับปลาหมึกอันนี้เขาบอกว่าทีเด็ดเหมือนกัน นี่ครับ แต่ปลานี่ชิมนะให้แล้วนะครับ ก็คือสดนะครับ ไม่มีขาวแล้วตรงนี้รสชาติวาซาบิที่นี่เข้มมาก มาแล้วมาอีกเมนูหนึ่งเป็นแกงส้ม แกงเหลือง เรียกว่าแกงเหลือง คนหัวหินบอกผมว่ารสชาติเหมือนที่คนหัวหินกินจะไม่จัดเหมือนทางใต้ เป็นปลากระพงครับ สุดท้ายเมนูสุดท้ายมาถึงแล้วครับให้ดูชิ้น ไข่ปลาอินทรียำไข่ปลาอินทรีดู โอ้โห
หากใครสนใจติดต่อบ้านพักจองบ้านพักที่หัวหินนะครับ สนใจจองในเว็บไซต์สแกน QR Code สอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับ มีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์เลยครับ